ล็อก แบบอยากวันเดียวใบแดงอะไรอย่างเงี้ย ใบเหลืองตีดอกลงเจอย่างเงี้ย โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะขึ้นได้ไหมอ่ะแต่มันก็ต้องลองปะวะ คนละ อาชีพเก่าต้องกลับมาในเมื่อเราไม่มี ไม่มีรถ ไม่เห็น เห็นปะเชี่ยไม่เห็น โอ้เชี่ยไม่มีรถเลย ฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้น เชี่ยตะกี้วับหัดแบบรู้อะเซนส์มันดีว่าแบบไม่ต้องกระดิกแน่นอนไอ้สตีนเนี่ย <laughs> พอดีที่สร้อยพี่อะนะ <laughs> คุณมาคุณมา หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้ง <laughs> อุ้ยชิตพอเห็น เปลี่ยนนะอุ้ย
สวัสดีครับ
กรรมการ จงไม่เห็นกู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 เพียง
หมอครับ อ่า ขอสอนอหนึ่งคนครับ ขอหมอที่สอนอหนึ่งคน
ไม่เสียแรง ไม่เสียแรง <laughs> มันไม่เห็นแล้ว
ใต้สอนอเขาแบบเขาเล่นของ
ฮะ <laughs> ไอ้นี่มันรู้อ่ะแสดงว่าโดนหนังควายเข้าท้องแล้วต่ำๆเพราะจะไม่เห็นกูเนี่ยถ้าใครกล้ามีสิทธิยานุสิทธิ์นะ <laughs> หนังควายต้องเข้าท้องแล้วอันดับแรก แม่งไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว ไปละ ไปละ
อีกหายไปเลย
อื
คือไอ้เอ๋ยอะดูดวงเป็น
ม อื
เอ้ยจักรยานหนู
ม อื เฟี้ยวเยี่ยวรัดน่องอ้าว เชี่ยเรียกตำรวจแน่นอนเลยวะ เรียกตำรวจแน่ๆเรือทรงรัตนไตรและพระไตรปิฎกละ ไปละเจอกัน หวอมาแล้วแต่หัววันมาหนีไม่พ้นจริงเรื่องพวกนี้ ต้องให้บอกเขาเถอะตำรวจอะ เฮ้ยมันเลี้ยวถูกได้ไงวะเฮ้ยตำรวจเลี้ยวถูก เออเชี่ยนึกว่าเลี้ยวถูกเลี้ยวถูกเกินไปละ โอ้เหมือนโกติมาด้วยโอ้เหมือนโกติเอ้ยไม่โอ้เหมือนกุมารทองวะ ทรงผมไม่เหมือนกุมารทองจัดๆเลยนะ ก็อยากรู้ว่าเซิร์ฟนี้ทำได้อยู่ปะ เนี่ยทำไมเซิร์ฟนี้เขาทำได้วะ เฮ้ยเซิร์ฟเราทำไม่ได้อ่ะ โอ้ย ว้าอ๋อ เออ เฮ้ยเชี่ยรู้ เฮ้ย อะไรอ่ะเชื่อไหมอยากโอ้อยากโกงอ่ะกูอยากชอบเลยว่ะ จับเด็กสติก็ยากหน่อยอะครับ จับเด็กสติก็ยากหน่อยอะครับมีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าจับเด็กสติก็ยากหน่อยอะครับ มาดิ มาดิจับเด็กสติก็ยากหน่อยอะครับน้องชาย ไปละเจอกัน เฮ้ยจะบอกไม่เรียกกำลังเสริมอะ เชื่อไหมเลี้ยวกลับมาเฉย เฮ้ยอะไรอ่ะ ว่าทำอะไรผิดวะ เฮ้ยจักรยานคำเดียวแม่งไม่ให้ไม่ได้หรอหรือไง บันไลแล้วไง บันไล โอ้ย โอ้ย เชื่อว่าทำอะไรผิดอ่ะ ไม่ไปทำอะไรผิดเลยอ่ะ เฮ้ยว่าทำอะไรผิดอ่ะ
ไอ้โจรขโมยจักรยานไอ้โจรขโมย
เราจะขโมยจักรยาน
โอ้ย
จักรยานเออ
จับเลยเออ
คนนี้ขโมยจักรยานเออ
เอาเขาตกมา ยูอี
แล้วเอาแล้วเจ้าจักรยานออกมายังไงอ่ะ
เฮ้ยว่าทำอะไรผิดนะจักรยานมันไม่รู้มันว่าก็เห็นมันจอดอยู่ล้อ
ไอ้ เขาขโมยจักรยานเออ
อ่าขอรถหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยกูลือก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเอาจักรยานออกยังไงอะจริงป่ะ
เสียงคุ้น
ไอไอโนไอไอเดเวนปล่อย
ขโมยจักรยานเด็ก กู
ขโมยมาหานะ
เขาโดนอะไรอ่ะ
โอ้ผิดอะไรครับคุณตลอด
ขโมยจักรยาน
เออสองพันนะสองพันสิบนาที
ไม่เรา เราขโมย
สองวัน
สองพันสิบนาทีครับ
สองพัน
เขาขโมยจักรยาน
มึงจะมึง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 ปล่อยเอาออกซิล็อกมั่วเลยเวน
เอาเอาเอา
ขโมยต่อหน้าตำรวจด้วยนะ
ไม่โอ้ไม่รู้ว่าเป็นของใครอะครับโอ้นึกว่าของตำรวจไม่ของเป็นแบบคือตำรวจเอามาให้ไว้ขับประชาชนที่แบบเพิ่งมาขับได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันที่สอนอนะครับ
เขาขโมยจักรยานอายุ
เห็นไหมเห็นไหม
ครับผู้เสียหายไปที่สอนอครับ
ครับ
พี่ไปไปเก็บจักรยานแล้วไปที่สอนอไป
ไปรับหน่อย
ไม่ว่าผิดอะไรวะตลอดจักรยานในคันเดียวเนี่ยนะไม่ต้องใช้ตำรวจสี่คันมาไล่จับวะเนี่ยนะ ว่าถามจริงเอ
บายนะครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจหรอ อู้กูได้เลิกวันนี้เลิก ต้องเล่นแล้วยาวๆไม่ต้องเล่นเลิก มาถึงกูติดคุกสองสองวันน่ะ ติดคุกสองวันน่ะสองวันที่นี่แล้ว ตลอดมันแรงไปเป้าติดคุกอะไรสองวันเลยใครก็ไม่ทนอยู่ได้อะจะดีจักรยานเฮ้ย
อาจจะมีการยอมความกันก็ได้ครับใจเย็น
อาจจะเหลือสักวันครึ่งอะไรเงี้ยครับ
เอ้ยเมื่อยจังเลย
ไอ้โจรขโมยจักรยาน
โอ้ผู้หญิงผมขอโทษผมไม่รู้เพิ่งเข้ามา
เขาขโมยจักรยานมัน
ไปละเจอกัน
เขาหนี เขาหนี ไอ้โจรขโมยจักรยาน เขาหนีเขาหนีอีกแล้ว
อ่า อ่า โอ้
อ่าหลบหนีหลังคุณด้วยนะครับ
มีหลังการจับกุมใช้ลูกซองได้ครับ
โอ้ลูกซองไม่วิ่งไล่สักหน่อยหรอตลอดกูวิ่งหนีเลย
ลูกซองได้ครับ
กูไม่ได้ขับรถนะเฮ้ย กูวิ่งหนีกูวิ่งไล่หน่อยก็ได้โอ้ขี้เกียจเกิน
แต่งตัวก็เลยจานเสื้อก็ไม่ใส่
ไม่สไตล์ไม่รู้จักไงหนู
อ่ะคุณผู้หญิงว่า
เขาขโมยจักรยานหนูครับ
โอ้โหไม่ได้ตั้งใจหรอ
ยุยกำลังมาอันนี้มาคุยกับพี่ตำรวจอยู่เขาเขาก็มาขโมยจักรยานยูอีก
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งใจคร
ลุงคันนี้อ่ะ
บ โอ
เราเรายอม้เรายอมความไหมอ่ะ
ย
ถ้าไม่ยอมล่ะคะ
คุณดู ไม่ยอมก็จะโดนสองพันสิบนาที
ไม่ยอมก็ติดคุกสิฮะ
ฮะ
เขาจะโดนสองพันสิบนาที
สอง สองสองพันสองพันสิบนาที
ใช่ ใช่ จำคุกสิบนาที
แม่
หลบหนีหลังการจับกุมด้วยนะ
เบื่อ อีหนูเอ้ย
เดี๋ยวนะ เยอะเออขอคุยขอคุยกับเขาสักครู่นะคะเรื่องมัน
อ่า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 ดูคุยกันส่วนตัวเลย
เรื่องแบบนี้มันคุยกันได้เดี๋ยวเยอะเออขอคุยก่อน
อืม ต้องคุยแล้วแหละ
มีตังค์ให้อำเบ้ายูพูดแค่นี้มีตังค์ให้อำเบ้า
โอ้มันเหยียบในสองนาทีเนี่ยโอ้เห็นจักรยานมันจอดอยู่ก็เอาไปดิ
หรือจะเอาสองพันสิบนาทีหรือจะเอาไง
ว่าเลือกไม่ได้อยู่แล้วโอ้ไม่มีอะไรจะให้อ่ะอืมไม่เอาอะไรอย่างว่าล่ะเสื้อยังไม่มีใส่เลย
เอา ทำไมน่าสงสารยังอ่ะ
ตีนจะเป็นตีนหมีอยู่เลย
แล้วถ้าถ้า ถ้ายูหยีไม่เอาความล่ะคะ
มันมีหลบหนีหลังการจับกุมด้วยไง
เขาจะโดนอะไรไหมถ้าหยีไม่เอาความอ่ะหยีสงสารเขาขนาดเสื้อเขายังไม่มีเงินจะซื้อเลย
ชีวิตกู เออ ดูผมดิยังไม่มีจะตัดเลยเนี่ย
เอ่อ
แต่มามัดไว้เนี่ยเป็นเหมือนกุมารเลยมองข้างหลังเนี่ยไม่เห็นดูข้างหลังวะดิ
กฎหมายมาแล้ว
ดูข้างหลังวะเนี่ยเหมือนกุมารไหม
ไม่แต่เขาขโมยจากหน้าตำรวจนะ
โอ้แม่งตำรวจแม่ง ตำรวจแม่ง ใจหรือใจหรือใจดำกูไม่ได้ขโมย
เขางอแงแล้ว
กูไม่ได้ขโมยรถมัดแต่งไม่ได้ขโมยรถอะไรรถจักรยานเว้ย
ขโมย
บี เอ็ม เอ็กซ์ นะเว้ยเชื่อหรือ
ก็เขาไม่ยอม
เขายอม
แล้วถ้า
คุณผู้หญิงยอมความ
แล้วถ้ายู
เขาสรุปว่ายอมเดี๋ยวขอ
ไหม
แล้วถ้ายูยอมล่ะคะ
อนุญาตตรวจตรวจบัตรประชาชนหน่อยนะฮะ
ยอมก็
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับถ้ายอมไม่มีอะไรตำรวจก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรแล้วครับ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
เอออ่ารู้ตรวจดิโอ้ยโอ้ผิดอะไรโอ้ผิดอะไร
ชื่ออะไรอ่ะเสียงคุ้นๆชื่ออะไร
โอ้ชื่อตี
ไอเรา
นะ ชื่ออะไรนะ
ยูอี
ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่ตีตีตี
ชื่ออ่ะชื่ออ่ะ
อับดุลเชียโบ
เอ้ย
สรุปชื่ออะไรเขาไม่ชื่อตี
ไม่เราเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเรายอมความไหมเราไปคุยเรื่องคดีความกันดีกว่า
เออเราเราเป็นผู้เสียหายอ่ะเรา
เออก็ยืมขับ
เออ
ยอมความ
ค่ะ
เองจักรยานก็ยังอยู่ปกติโอ้ไม่ได้จักรยานเราไปขายไหม
เรายอมความไหม
ถ้าอยู่ อันแต่หรือขโมยจักรยานต่อหน้าตำรวจอ่ะแล้วจะให้อัวเดินกลับหรือไง
เออโอ้ผิดเอง แล้วแม่งแล้วตำรวจมันเจอได้ยังไงเนี่ยแหละประเด็นเนี่ยก็จะขับไปทางที่อื่นแล้วนะ
เอ้า เอิม แล้วถ้าอยู่อื่นยุยยอมความแล้วเขาจะโดนอะไรอับเปล่า
ไม่โดนครับ
เออ
ก็ไม่โดนอะไรครับ
ก็จะไม่โดนอะไร
ไม่โดนอะไรเลยครับ
ไม่เพราะตำรวจก็ไม่ติดใจอะไรครับถ้าผู้เสีย
สงสารว่าเถอะนะโอ้ไม่ได้
อ่า
หายยอมก็คือยอม
โอ้ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรให้
นะ
ปล่อยเขาเลยก็ได้
มา
โอเคครับ
โอเค
มา
ได้ครับปล่อยนะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
เออขอบคุณครับอีหนู น่ารักจังมีผัวยังลูก
ลุงตี
อืมไปละเจอกันตำรวจได้โง่
เขา
แม่ง โอ้โหอะไรอีกวะมึงตามมาอีกแล้ว มันมีที่จะไปแล้วขึ้นตรงไหนได้วะ มันจะอะไรกับวัวนักหนาวะขึ้นมาดิโดดจริงนะ เฮ้ยอย่าขึ้นมานะเว้ยเราเราโดดจริงนะเฮ้ย
เฮ้ยใครจะโดดใครจะโดดตึก
เฮ้ยโดดจริงนะเฮ้ย เชื่อมันให้วัวไปเล่นแบบชีวิตคนปกติไม่ได้ไงวะ จักรยานคันเดียวไม่เป็นตุเป็นตะเลยอ่ะ ไม่ที่อื่นเขายังให้ได้เลยเอาดิ เอาดิ ถ้าตำรวจเข้ามาใกล้ วัวโดดเท่านั้นจบ จบเจ้า ว่าตายเลยด้วย ว่าโดดว่าตายเลยไม่ต้องอยู่กันแล้วโลกใบเนี้ย ไปอยู่ยากขนาดนี้แล้วก็ เอาดิ ข้าเข้ามาใกล้ว่าโดด อย่านะว่าโดดจริงด้วยไม่สนด้วยนะอีนาภูมิอะ วอเข้าไปแม่งจักรยานคันเดียวไม่ต้องไปเป็นเรื่องขนาดนี้เลยวัดว่าชีวิตมันอยู่ยากจังว่าเบืองเนี้ยฮะ เอาเอาเข้ามาใกล้ว่าโดดนะเอาเฮ้ยเอาเอาเอา
ใจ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 เย็นก่อน
ไม่รู้จะตามได้จับวัวอะไรอีกให้ให้ปล่อยวัวมีชีวิตเถอะ โอ้ยใช้ชีวิตเถอะหรือจะมาอะไร โอ้ไม่อยากสูงสิงกับใคร อ่าตลอ เดี๋ยววัวเขาไปขังคุกอีกหรอ แม่งเพิ่งมาสองสามนาทีกูติดคุกอีกแล้วเนี่ย
อันนี้คุณจะโดดเลยใช่ไหมครับจะโดดเลยใช่ไหม
โดดไม่สนอะไรอินาพรมด้วย เอาดิ
ไม่ไม่มันจะเหนื่อยหมอเอานะถ้าโดดอ่ะ
ไม่เหนื่อยวัดโดดปุ๊บวัดตายเลยปล่อยไปตายไปเลยไม่ต้องชุบ ไม่มีตังค์จ่ายค่าหมออีกแล้ว เสื้อไม่มีใส่เลยแม่งมันจะอะไรกับหัววะ
โอเค
คุณตีครับใจเย็นๆนะครับ
ไม่ใจเย็นแล้ว หรือจะไล่ผมมาทำไมเนี่ยยิง
เขาเขา
taser ด้วยอ่ะว่าถามเลยนะถ้ากูเป็นหมันขึ้นมาละอะ นึกเคยนึกสงสารรู้ไหม
เอานะครับเรื่องนี้เราคุยกันได้นะคุณตี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียกคนที่สามารถคุยกับคุณได้นะครับใจเย็น
ออกจากบริเวณได้เลย
ไม่ต้อง
นะ
นะครับ
เรียกกูไม่อยากคุยกับใคร
ใจเย็น
ถ้าลือไปแล้วลือ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นก่อน
ไม่ยุ่งว่าจะลงแต่ถ้าลือขยับเข้ามาเนี่ย ว่าโดด จบ
ไม่ขยับครับไม่ขยับครับ
ก็ลงไปส
ขยับิ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวผมเรียกให้นะ
ใช่ครับใจเย็นๆก่อนนะครับ
ใจเย็นบังบังอย่าเข้าไปบังบังอย่าเข้าไป
ใจเย็นๆนะ
บังบัง
อ่าโอเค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 
ไม่เรียกอะไรหรือเรียกใคร ถามจริง ฮะโอมาตัวกันเดียว เลยจะเรียกใครไม่มีใครคุยหัวได้หรือกลับไปเออกลับไปสอนอเออว่าจะลงเองถ้าลือกลับไปว่าสัญญาว่าลง
โอเคโอเค
ลงลงทางบันไดนะครับไม่ลงทางกระโดดนะครับ
ใช่ โอเค ไม่ต้องไปเออ ไม่ต้องวิ่งไล่ตามกูมาด้วย
ปล่อยปล่อยปล่อยเลย
แม่งหงุดหงิดกับทรงผมตัวเองพอละไม่ต้องหงุดหงิดตำรวจอีก